ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ หมายสวยแต่ว่า เขี้ยว ปลาเขี้ยว โอ้ย สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ครับ น่า ดูหมายซะก่อน บัวมันตายครับ เดี๋ยวนี้ลองดูว่า จะมีตัวกัดให้ไหม มาตามหาปลาช่อนกระสูบนะครับ หนองหานครับหนองหานสกล โอเคครับลุยกันเลย นี่นะครับ เหยื่อที่เอามาเล่นวันนี้ก็เป็น ของค่าย แอล เอฟ Glossy Chat เหยื่อเขาเขียนมาว่าหนัก สองจุดแปด กรัม สบายครับ ตีเหยื่อน้ำหนัก ประมาณเนี้ย ดูหมายก่อน บัวมันตายนะ มีช่องแบบว่าให้เคาะเหยื่อเลยแหละ แต่ว่าสายที่เอามาเล่นนี่มันเป็นสาย ฟูโรแค่ ห้าปอนด์นะ ลองดูครับ ว่าเอาอยู่ไหม <laughs> หาตัวกัดให้ได้ก่อน โอ้โห สบายครับสบาย หมายบัวตายครับ มันไม่ได้ตายนะเออ แค่ใบมันมันเหมือนมันเป็นอะไร ตัวอะไรกิน โอ้โห อุปสรรคคือ มันเป็น บัวนะ มันชอบเกี่ยว สายก็ปอนน้อยๆ ท้าทายมากครับกับไม้แบบเนี้ย ต้องสังเกตดูปลาจิบด้วย แล้วตีไปให้ตรงจุด ที่มันขึ้นน้ำ สร้าง action โดยการเคาะ กระดกกระดกเบาๆครับ เหยื่อก็จะออก action แบบว่าสายมานะ ตัวเนี้ย เหมือนลูกปลามากเลยครับ ซ้ายขวาซ้ายขวา ไม่ง่ายเลยครับวันนี้ หมายป่าบัวแบบนี้ก็ ถ้าเล่นแบบ แบบ ต้องการเอาตัวจริงๆนะ ก็ต้องเป็นสาย พี อี พี อี สอง พี อี สาม อย่างเงี้ย แล้วก็ต่อช็อค ช่วยแบบ ช่วยได้ ในหมายแบบเนี้ย ไม่ให้สายมันขาดเวลาแบบ โดนปลานะ แต่ของผมนี่คือ ฟูโอโลล้วนๆเลย ไม่กลัวขาด กลัวไม่กัด <laughs> เบรกก็ไม่ต้องตึงมากนะครับ เดี๋ยวสายจะขาด เอาให้แบบว่าเวลาวัดแล้ว เบรกทำงานด้วย ดูสิว่า ลูกปลา กับเหยื่อกบเหยื่อเขียดสดของเขา สู้ได้ไหมวันนี้ พยายาม สร้าง action ครับ ดึงจังหวะด้วยหนึ่งสองหนึ่งสอง ให้มันออก action แบบว่าซิกแซกซิกแซกแล้วก็หยุดอย่างเงี้ยดิ้นดิ้นครับ เหมือนพวกลูกปลา ช่วยลดการระแวงของปลาได้ แม่วันนี้บรรยากาศดีด้วย เห็น action แบบชัดเจนมาก ไม่มีลมครับ ดูสิมันกัดพวกลูกปลาโอ้ ผมส่งเหยื่อไม่ถึงอ่ะ ถ้าเหยื่อประมาณสามกรัม กว่าๆน่าจะถึงนะ ที่จริงก็ตีได้ไม่ได้ใกล้ๆแล้วนะเนี่ย แต่มันดูเหมือนใกล้มากเลย เวลาเข้าหมายจริงๆแล้วเหมือนตีใกล้ๆ โอ้โห เรียบร้อยท่านผู้ชม เหยื่อติดครับ ขาดแน่นอน ดึงขาดแน่นอนตัวนี้ โอเค ครับท่านผู้ชม ตะกี้ครับ ขาดไปละดึงขาดไปละ เอาใหม่นะ เดินกลับมาที่รถครับ <laughs> มาเอาเบ็ดครับ เบ็ดก็เป็นเบอร์สองนะ ของ แอล เอฟ เหลือ ดวงเดียว อ่ะดูวิธีการเกี่ยวนะ ชึบ ดูครับเฟิบอ่า ชึบวัดแล้วก็ แทง ออกกลางๆครับ อ่าเห็นไหม พอได้อยู่ อาจจะเกี่ยวไม่ตรงครับรีบครับ เป็นปลาช่อนแว้น แว้นแว้นครับแว้นแว้น เหยื่อเสียไปละ กับเบ็ด เอาใหม่ครับ เราต้องเห็นหน้ามัน มีตัว อ้าวกัดครับ กัดครับ อันนี้เป็นปลาช่อนแหวน กัดดี แต่ว่ายังกัดไม่ถึงคุ้มเบ็ด เอ้ย เรียบร้อยท่านผู้ชม <laughs> สิ่งที่ผมเฝ้าระวัง ในที่สุด อาฟู โอเคขอแก้สายก่อน แก้สายเสร็จลุยกันต่อ ข้างบน ต้องระวัง ข้างบนต้องระวัง รอกฟูไม่เป็นไรสายขาดไม่เป็นไร แต่ถ้าคันหักนี่คือยุ่งครับ งานเข้าทันที กัดบ่ครับ
บ่เอาครับ
ปลาดูบ่
แม่น มันหลุดเบ็ดหลายเทื่อแล้ว
โอ้
มื้อนี้ก็กัดก็ขาด
กัดอยู่ใส่ตะกลางผมครับ
แม่นครับ
ใส่เพิ่นจากโลเนาะ
สี่หาบ่หลุดเบ็ด
ก็ มื้อนี้ก็กัดแล้วแม่นบ่ครับ
มื้อนี้ไล่ซื่อแต่บ่เอา
อืม
แต่มื้อนั้นกัดมื้อวานก็กัด มันหลายโตบ่แม่นบ่แม่นโตเดียวหลายโตอยู่
ครับ
ผมบ่เห็นมันก็บ่มานำดอก
อืม
แต่ส่วนมากมันสิขึ้นทางฝั่งพู้นทางกลาง มันสิบ่เข้าฝั่งเลย
หมายผักงามเถอะเนาะ
มันลอยหมู่เด้กบยานขาดหลายตัวอยู่
บ่
แต่พอตีปลาไหลเสือบ่แดก
<laughs>
ถ้าตอนมันไล่สวนมันคืออยู่ตีใส่
ช่วงมันกำลัง กำลังกินเด้อกำลังไล่ชวาบเนาะ
แม่น เรียบร้อยเลยฮะตอนน่ะ ถ้าอยู่ใกล้เราแหน่จักหน่อยเดะ
อืม ไม้บักคักแท้ ผมก็หากะมา สวยสวยสวย ตอนเช้าเดี๋ยวได้มาอยู่ครับ
มื้อว่างก็มา
ผมบอก
ว่าง
เช้าเช้าขึ้นแล้วไปตาได้รุ่นอีกเนาะ
ขึ้นเฮ็ดตลอด
ทางกลางผมครับ
แม่น เวิร์กมันจะอยู่นั่นตลอดเลย
อืม คือบุ ยืมเรือเขาทั่วมาจากหน่อยเนาะ <laughs> ไม้สวยจริงๆ นะแสดงเขาบอก กัดของเขาหลุดของเขา ของเราวันนี้ ไม่ได้มาจัดการชะโดครับ เรามาจัดการ ช่อนกระสูบ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ หมายสวยแต่ว่า เขี้ยว ปลาเขี้ยว โอ้ย ขาด <laughs> โอ้ท่านผู้ชม เอาผมแล้วครับ หรือว่าเป็นไอโดอย่างที่เขาว่า โอ้โห เรียบร้อยครับท่านผู้ชม ขาดครับ โอเคครับท่านผู้ชมลาเลยแล้วกันครับขาดละ หมายต้องมีแบบล้างตาครับ เดี๋ยวจะต้องหยิบเอาชุดใหญ่มาเล่นละ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ